ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาอวดหินนะคะ คือช่วงนี้เรากำลัง <laughs> บ้าหินอยู่ เรากำลังบ้าหินดิบอยู่นะคะ หินดิบเป็นก้อนนะคะ ก็อันนี้จะเป็นหิน ไคยาไนต์นะคะ เพื่อนๆ มีใครที่รู้จักไคยาไนต์ไหม หินไคยาไนต์อ่ะ คือที่แรกเราก็ไม่รู้จักหรอก ก็ในเมื่อมาทางนี้แล้วอ่ะ มันก็ทำให้เราต้องศึกษาหิน แต่ละตัวไปโดยปริยายอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยแบบว่าที่แรกอ่ะเราก็ จะมีแบบ ความทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องภาระหนี้สินใช่ไหม เพราะว่าเราตกงานแล้วเราอยู่บ้านเฉยๆใช่ไหม เราก็จะเราแล้วช่วงนี้เราบ้าหินไง เราก็เลยแบบ เรารับรู้ได้ถึงพลังของหินน่ะ แล้วทีนี้เราก็เลยแบบว่าประมาณว่า จะมีหินตัวไหนที่มาช่วยเรา ในการแบบว่าช่วยเรื่องหนี้สินเรื่องอะไรของเราได้บ้างอะไรเงี้ย มันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ แต่ละตัวบุคคล ทีนี้เราก็เลยแบบเซิร์ชดู มันก็จะมี หินไคยาไนต์ตัวนี้นะคะ เป็นหินไคยาไนต์ ราคาเขาก็ค่อนข้างจะแรงอยู่นะคะ เราก็เลยแบบไปหาซื้อมาในแบบ ร้านที่ราคามิตรภาพ นะคะ เพราะว่าเราอุดหนุนเขามา หลายหลายชิ้นแล้ว แล้วเขาก็จะให้ในราคาที่แบบ จับต้องได้สำหรับคนตกงานอย่างเราอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยได้มานะคะ เป็นก้อนใหญ่หน่อยนึง อันเนี้ย ก้อนใหญ่หน่อยนึง คือจะบอกเพื่อนๆว่าครั้งแรกที่เราได้หินก้อนนี้มานะ จากที่ที่แรกอะที่เรามีภาระเรื่องหนี้สินน่ะ เราก็จะแบบเหมือนประมาณว่าความรู้สึก พะวงเกี่ยวกับภาระหนี้สินน่ะ มันเบาลงอะมันเหมือนเราแก้ปัญหาได้อะแล้วมันเหมือนมันพบทางออก ของเรื่องนี้มันทำให้ ปัญหาเกี่ยวกับภาระหนี้สินที่มันเคยเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเราอ่ะ มันกลายเป็นปัญหาที่ไม่ทำให้เราทุกข์ใจกับเรื่องนี้อีก เพราะมันรู้ช่องทางที่จะแก้ปัญหาอันนี้ได้อะไรเงี้ย ทำให้เราไม่เครียดเรื่องหนี้สินอีกอะไรเงี้ย แล้วแบบมันไม่รู้ว่ามัน คือเราไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเป็นเหมือนเราหรือเปล่านะ แต่เราพอเราได้หินตัวเนี้ยก้อนนี้มานะก้อนใหญ่อะ เราก็จะเป็นแบบนี้เลยวันนั้นเลยเป็นวันที่เคลียร์มากเลย วันที่ได้หินมาแล้วก็เราก็เคลียร์ปัญหาได้เลย คือก่อนหน้านี้เราก็จะได้อันเล็กๆมาอันเล็กๆแบบนี้มา อันเล็กๆอย่างนี้ก็เห็นเล็กๆอย่างนี้แต่ก็ราคาไม่ใช่ถูกนะคะ หลักร้อยนะ100 200อะไรเงี้ย ก็ที่แรกได้มาแบบนี้ แล้วทีนี้ก็แบบ คลั่งไคล้ไง ก็เลยไปหาก้อนที่ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย ราคาก็จะแรงมากขึ้นอะไรเงี้ย ก็จะได้ชิ้นนี้มา พอได้ชิ้นนี้มาก็คือปลดล็อกปัญหาหนี้สินในหัวเราอะในจิตเราอะปลดล็อกออกมาได้หมดเลย แล้วทีนี้ก็ มันก็จะ อัปเกรดไปเรื่อยนะคนเราน่ะ <laughs> ก็ทีนี้พอได้อันนี้มาปุ๊บ มันก็มีแบบอยากจะได้แบบใหญ่กว่านี้อีกหน่อยนึงอะไรเงี้ย แบบมาแบบ ให้มันรู้สึกแบบอลังการขึ้นมาอีกหน่อยอะไรเงี้ย ก็จะได้ตัวนี้มา เดี๋ยว ก็จากที่ทีแรกตอนนั้นมันคือมีตัวนี้อยู่ ก็คือ <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูนะ ความแตกต่างการอัปเกรดของเราอะไรเงี้ย ก็คืออันเนี้ยมีอยู่แล้วมันก็ได้ผลอยู่แล้วใช่ไหมอยากได้ใหญ่กว่านั้นอีกค่ะ อันนี้ก็คือประมาณนี้ อันนี้ก็คือประมาณนี้นะคะเพื่อนๆไปได้ใหญ่กว่านั้นมาค่ะ ก้อนนี้ คือ ก้อนเดียวแล้วก็คือต้องจบละ <laughs> ก้อนเดียวก็คือต้องจบ เพราะว่า มันใหญ่มากและมันหนักมาก ก้อนนี้3 โลกว่านะคะเพื่อนๆ3 โลกว่านะคะก้อนนี้ คือแบบคนไม่บ้าจริงก็คือจะซื้อไม่ได้ <laughs> แต่เราคือแบบหลงไหลมากอะ หลงไหลแบบพอรับรู้ถึงพลังงานของเขาแล้วเราหลงไหลเขามากเลยอะไรเงี้ย เนี่ยคือแบบต้องใช้สองมือจับนะ เขาสวยนะ แล้วคือ หินชนิดนี้มันจะเป็นแบบว่า มันจะมีแบบว่าเป็นสีฟ้า สีฟ้าแล้วมีสีขาวเนี่ย เราก็ไม่แน่ใจว่าสีขาวนี่มันคืออะไร สีฟ้ามันคืออะไร แต่ว่าเขาในลักษณะของเขาอะเขาต้องเป็นอย่างนี้ เขาบอกว่าสีฟ้ามันช่วยเรื่องสติปัญญา เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันสติปัญญายังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้หรอก แต่ว่า เราโอเค เรารับรู้ได้ถึงพลังของเขาอะไรเงี้ย เราก็จะเอามาวางใกล้ๆกับที่ที่เรานั่งทำงานอยู่อะไรเงี้ย ตรงที่ที่เรานั่งทำงานอยู่อะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเราโอเคเรา happy กับเขาไง ก็ นั่นแหละ เอามาอวด อันนี้คือคลิปนี้คืออวดโดยตรงโดยเฉพาะเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> อวดแบบอวดหินน่ะ <laughs> อวดหินที่ได้มาคือแบบว่า เนี่ย คือดูสิ สวยไหม ก็ ประมาณนี้ค่ะ มันไม่มีอะไรมากวันนี้ <laughs> ขอบคุณค่ะเพื่อนเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจดูจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ